เฮ้ย เป็นหยังเฮ้ย ຢ້ານແຕ່ ຢ້ານບໍ່ໄດ້ກິນບໍ່ເຮີ້ຍ ເປັນຈັ່ງໃດ ແກ້ຍາກບໍ່ເຮີ້ຍ?
ມັນຮ້ອນເລີຍເຮີ້ຍ.
ສະບາຍດີດູເຮີ້ຍ.
ສະບາຍດີ. ດຽວປ້ານະ.
ໂອ້ ໃຜເດ້ມາຫາມື້ນີ້ເຫາະ? ຄືຫຼາຍຄົນແທ້ມາມື້ນີ້ເຫາະ? ໂອ້ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີເດີ້ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນຄືເກົ່າເນາະ. ສະບາຍດີລູກ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີປ້າລຸງກ່ອນ. ປ້າ ສະບາຍດີກັນຕູ້ຈ້າ ຕູ້ຈ້າກ່ອນລູກ. ມີແຕ່ຄົນມາຫຼິ້ນນຳມື້ນີ້ຜູ້ ວາສະໜາກໍມາຫຼິ້ນນຳພຸ້ນນະ. ໄປໄດ້ສາມສີ່ຈິກພຸ້ນນະ. ສີ່ຈິກ. ແມ່ອ້ວນນີ້ກໍທຳອະໄລ? ບໍ່ ຖາມວ່າ ອັນ ສຸກບໍ່?
ປ້າໃສ່ຢູ່.
ສຸກຫຼືບໍ່? ແຊບຢູ່ບໍ່? ຕາຍ ຕາຍ ເວົ້າໄປຕາບໍ່ຢາກຊື້ເທີຍຈາງໆພຸ້ນວະ. ເອົາເກືອໃສ່ບໍ່ເຮີ້ຍ? ໄປມ້າງຫຍັງອັນນີ້ເຫາະ? ມ້າງຫຍັງອັນນີ້ເຫາະ?
ໄປໄດ້ປ້າໃສ່ໄດ້ ປ້າໃສ່ບໍ່ເປັນ.
ໂອ້
ໃສ່ໄປໄດ້
ຕ້ອງເອົາທາງນີ້ຂຶ້ນວ່າ.
ຈະໄດ້ຄົນບໍ່ເຄີຍໄດ້ ບໍ່ເຄີຍມີແບບນີ້ຈັກເທື່ອເນາະ.
ຂ້ອຍກໍບໍ່ເຄີຍມີ ຂ້ອຍກໍໄດ້.
ຍັງບໍ່ປຸ້ງນະ
ເຈົ້າເລື່ອງ ເລື່ອງ ເລື່ອງ ລົງມາໄໝລູກ? ສະບາຍດີປ້າລຸງນະບໍ່ດີນີ້ ຮະ?
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ເອີ
ເຫັນບໍ່?
ບໍ່ແມ່ນຈ້າ.
ເຫັນເລີຍຈ້ະ. ບໍ່ໄປໃສ່ ໃສ່ກິນນີ້
ທາງນີ້ ທາງນີ້ຈ້າ.
ບໍ່
ຈ້າ.
ຄືລູກຊາຍ
ຢ່າໄປ.
ໄອ້ຫຼ້າໄປຊິຫາ ດຽວໄປຫາ. ຢ່າມານີ້ລູກ ຢ່າມານີ້.
ໂອ້ ທາງພຸ້ນມັນພົ້ນໄປເດ້. ພຸ້ນນະ ມັນພົ້ນຈົນຊິໂຍດ.
ມັນເປັນຫຍັງອະ?
ເອົ້າ ບໍ່ໄດ້ທາງພີ້ມັນລູນອອກພີ້ນະ. ເຈົ້າລຸກແລ້ວກໍຕູດມາ. ອອກກ່ອນລູກ ອອກກ່ອນ ອອກກ່ອນລູກ ອອກກ່ອນ.
ມາຢືນກ່ອນ.
ເອົາຕູດມາເຮີ້ຍ.
ເອົາເສື້ອຜ້າເນຍໄປ.
ປ້າຄືມີໝົດພີ້ນະ ຍະອອກດູບາດໜຶ່ງ ຍະອອກດູບາດໜຶ່ງ ດຶງອອກດູ ດຶງອອກ. ບໍ່ແມ່ນເນາະ ອັນຂີ້ເຫຍື້ອຊື່ ຂ້ອຍວ່າອັນໝົດ.
ບໍ່
ຈ້າ. ວ່າໃຫ້ຈ່ອຍມາເດີເຮີ້ຍ.
ແຕ່ໜຸ່ມຫຼານເນາະ.
ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ເລີກບໍ່ລູກ? ຫື?
ພໍ່ເຈົ້າລົງສະຫວັນຕໍ່ ພໍ່ເຈົ້ານະຍັງບໍ່ໄດ້ມາ.
ວາຍ
ເມື່ອຍເພິ່ນວ່າ ໂທມາເມື່ອຄືນ.
ເອີຍ ຍິ້ມແດ່ລູກເອີຍ ຍິ້ມແດ່
ຍິ້ມໃຫ້ເຂົາ
ຍິ້ມແດ່ກວ່າລູກ. ອາຍະ
ຍິ້ມໃຫ້ປ້າເງິນແດ່.
ป้าบ่อยนะ แต่เป็นป้าไวแท้เฮ้ยนี่ หืม
ก็มีจิตใจนี่ นุกตะมุกอยู่
วาดเอ้ย วาด
น้ำเยอะหน่อย
เอ้ย ยิ้มดีกว่า
เขา
<laughs> แซ่บบ่ แซ่บบ่ เป็นแนวใดวาด วาดเอ้ย เป็นแนวใด เป็นแนวเด้อวาดเอ้ย
สิเป็นแนวใดน่ะแม่ลูก
อ้าย อย่า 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 โอ้ย อ่ะ ยิ้มแน่ ยิ้มแน่ ยิ้มแน่
ตามหลังกันมา พอมันลงไปสวรรค์
เอ้า ลูกไผเฮ้ย
กินนะของข่อยแกะนะจ๊ะ
ชิมมึงดูเฮ้ย ของเพิ่นแกะเพิ่นว่าเพิ่นจางนี่เฮ้ย
จางมันฮ้อนเลยค่ะ
ฉันบ่
ฮะ แม่เอมี่ แม่เอมี่เหรอวะ
มันน้อยเกิน
ไปคือแม่
รอพอดีอุ่นจักหน้อยเนาะ
เต็มมาเนาะ
แม่เอมี่อยู่เฮือนผู้ใด
อันนี้มันกัดพอดีแตกไป
แม่เอมี่อันสาวแป้งนะ
แม่เอมี่เสริมสวยให้เพิ่น เมื่อใดทั้งสระทั้งรีดทั้งหนีบทั้งเป่า
ครัวเล่นนี่ในบ้านที่เราเป็นร้านเจ้าของจนมาเห็นเพื่อนพี่แดงว่า
เออ เออ
ผมตรงเลยเนาะ
เห็นบ่ เห็นบ่ ป้าพิงจนโดน โอ้ย จับหัวน้องกันเนาะ
อย่าลูก โน โน โน
แพง
ไปแพงน้องไปลูกไป ไปแพงน้องไป ไปแพงน้องวาสนาลูกไป
ย่านได้ละ
มีแต่ลูกแต่หลาน มีแต่เด็กน้อยเฮ้ย ลูกไผหลานไผนี่เฮ้ย
ไปลูกไปแพงน้องลูกไป
โอ้ อย่าดื้อกูลูก ป้า สารวนอยู่เลยเนาะ
เขาต่อยหัวลมเห็นเดียว ตะกี้ย่านมัน ย่านมันได้ ย่านมัน
วาดเอ้ย น้องวาสนา จะชื่อยายเต้นบ่ลูก
น้องบ่ได้ชื่อเต้น
จะชื่อหยังจ๊ะ
บิว
บิวรี่บ่
อีเตี้ย
ไม่แม่น
ไม่แม่นอะไร
ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่หรือไม่แม่น
ไม่แม่น พระเจ้า
ไม่แม่น
ภาษาไทยยังดี
เริ่มต้นจบดีสิ แต่ว่าไม่แม่น
เออ ไปไทยเรื่อย ไม่แม่น พระเจ้าเรื่อง
น้องพิว
ดึงคอ
เจ้าชื่อหยังจ๊ะ
น้องพิง ถ้าบ่ถือเป็นอะไร โน โน เฮ็ดอะไร เฮ็ดอะไร บอกสาวเงินด้วย
โน โน ดู เฮ็ดอะไร ว้าย โอ้ย พิงเอ้ย
โน โนนะ บอกสาวเงินนะ บอกไอ้อ้วนด้วยค่ะ
โน โน
เห็นได้
เอ้า เข็มยาหักบาดนี้
นั่นน่ะนี่กะ เป็นไง เป็นไง โอ้ ยังอยู่
เป็นไงลูกล่ะ โอ้ย บิวกะโพดโพ ยายเต้นอันนี้นะ ยายเต้น ยายเตี้ยอันนี้นะ
ยายตั้น
ยายเต้น ยายเตี้ย
ชื่อเต้น
จะชื่อหยังจ้ะลูก
บิวรี่
โอ้ จะชื่อบิวรี่บ่ลูก
เตี้ย
แม่อ้วนก็ว่าเตี้ยวะ
เตี้ยตื่นต้น
ฮะ <laughs> แม่อ้วนมาอีกคัก เตี้ยตื่นต้น
เตี้ยตื่นต้น
เอ้า ยังไม่ถึงลูก ยังมาถึง
เตี้ยตื่นต้นย่างไปแล้ว
บ่มีไม่ถึงขมับจ้ะลูก
ยังเด้ อันนี้ก็ได้
ยิ้มนำเขานี่ล่ะ อย่า
FC บอกว่าบ่ให้เอิ้นนางเตี้ยว่ะ ให้เอิ้นบิวรี่ว่ะซั่น
เออ เดี๋ยวมาลูก
ข่อยผัดติดปากได้ข่อย
เราไปนาบ่
บิวเอ้ย แม่น้องกินได้เด้อลูก
เราไปนาบ่
ยายเตี้ย ยายเต้น
ยังลูก ยัง
อันนี้ได้ชานี่นะ
อันนี้นะ อีป้อม
ใส่หมดสองเทื่อถ้ามันสิขาดแล้วส่งนี่นะ
อีป้อมอันนี้ฮะ อีป้อม นั่นบ่
วาดเอ้ย
เขาเจ้าหวดน้ำให้สีติดขา เห็นบ่เด้อ
วาด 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 วาด
เจ้าจอกยางลูกล่ะ ให้น้องเอาจอกยางลูก
โอ้
โอ้ย จอกยางลูก บ่แม่น ผมก็ป้าให้
วาดเอ้ย วาด ไม่อ้วนปั่นน้ำมันจะดีออก
ปั่นไว้ร้านไว้ อยากว่า
เป่าให้มี มันให้อา อันเป่าอัน
ใส่พลังบ่
ใส่พลัง เอาน้ำมนต์ใส่นะ
กินแล้วมีแฮง ยัง
ผ้ามีบ่ มีผ้า
มี
มี
อันเป็นพวงนะ
นี่เก่งไง
บ่ได้นี่ นี่เสื้อลูก
บ่ นั่นน่ะ
อันนี้เป็นพวงก็มี มีแต่อันนี้ ซี่ชื่อก็มี
นี่ไง
ตีกระโตมันแน่สิดอก
มันสีมัน
จะสิว่าตีกระโตมันแน่สิดอก หัวมันบ่ได้เห็นเนี่ย มันบ่ได้ถืกได้หัว
เออ แต่ยังอยู่หัวอยู่พอแล้ว หาจุดข่อยผูกแขนเมื่อวานนี่
หัวยังเฮ้ย
อ้าว เราหาเองเราก็ตื่นมาดิ ก็ตื่นอยู่ข่อยตื่นแล้ว เราก็ตื่น
ห้องงูแต่เป็นเจ้าของตื่น
ตื่นเลยบัดนี้
ก็หัวกันนั่นแหละ อุ้ยแล้วว่ะ
เออล่ะ อุ้ย ต่อตื่น ต่อตื่น ต่อตื่น
มาตัวว่ะ มันตื่นกัน
นั่นอยู่ลูกชาวข่อยเป็นยังหลานสาวข่อยเป็นยังเหี่ยวเหี่ยวบ่
ใช่ โอ้ มันยังลูกกันน่ะ
เหี่ยวแตก
ได้
ควรตักขาเด้อลูก
เหี่ยวแตกเลย
ชนทางอันนั่นพุ่นเด้อ
เบิ่งในปากเพิ่นน่ะเพิ่นเหี่ยวที่เพิ่นว่า ปากห้อยเด้อ้
วาดเอ ย
ว้ายผู้ใดว่าน่ะโอ๊ยจ้าจ้า
<laughs>
จ้าจ้าจ้า
ไปเปลี่ยนส่งไปลูกไปแม่ใบให้มีใบเปลี่ยนส่งไปลูกไป
เอาปวดดิย่างไปย่างไป ไปยิบไปยิบไปเดี๋ยวคนสิเห็นมุ้ยนะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ย่างลูกย่าง
ย่างหนีบไปหนีบไปคนสิเห็นมุ้ย
เยี่ยมเพิ่นเริ่มสั่งเพิ่นนะอดก็ได้เขาปวดค่ะ
แบบมัวแต่อยากเล่นนะ
แม่จ๋า
จ้า แม่นุ่งจบให้แน่
พิงยิงเข้ามาเหมือนลูก
อ้าเหื่อยแม่เบิ่ง บ่นุ่งบ่กูเหื่อยเบิ่งแหละ
<laughs> ปืนให้เบิ่งเลยดิ
เออ แม่จ๋า
วาดเอ้ย
ทำอะไรได้นี่เนาะลูกเนาะ เดี๋ยวก็เมื่อแล้ว
ชื่อมาถึงใช่มาตั้งมาเนี่ย
ยุ้ย
สรุปของไทยนี่
เอ้ยวาดเอ้ย ว่าอันนี้แม่ปลาลุงมึงนะนี่แม่ปลาลุงเนี่ยนี่แม่อาทองเนี่ย วาดเอ้ยอันนี้แม่ปลาลุงมึงดูนี่แม่ปลาลุงมึงดู
วาดวาดวาด
เฮ้ย
เฮียเฮียเฮีย
อันนี้แม่ปลาลุงมึงดูเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยยุ่งไง
มาดิเธอหน่อยก็มาดิ
เล่นเพื่อนได้วิว
เธอได้วิวปะ ฮึบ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 
ว่าจังไดลูก ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองเลยได้ข่อยนี่นะ
เอิ้นไม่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 ลูก
ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองคือลูกคนเดียวนึงเฮ้ย
เอาลูกข่อยแล้วบัดตัวที่นี่นะ
โอ้โอ้
เอิ้นไม่ลูกเอิ้นไม่ลูกเอิ้นไม่อ้วนมึงเลย
มีไผบ่ห้องข่อยแม่อ้วนนะ
ฮึบจับจับจับฮึบฮึบฮึบข่อยก็ยังไม่อ้วนข่อยก็ได้
นอนได้แต่ว่าลูกข่อยเต็มบ้านหลานข่อยเต็มเมือง
ไม่อ้วนไอ้ไม่อ้วนเอิ้นไม่อ้วนดูมาได้ อ่ะอ้วนนี่ก็ได้
นี่เป็นไงนี่ไงลุงบอลลุงแม่เนาะ
แมงวัน
หืนเนี่ยว่ะเลย
ยุงก็มีอยู่
เป็นตุ่มยุงโคบบอล
จะอีหยังล่ะครบ
มารักกันมารักกันมามาแพ้กันโอ้โอ้ตกใจลูกละ โอ้รักกันรักกันรักกัน
น้องก็ให้
ดีเด้อถ้าเราบอก
ให้หอม
ดึงคอมาหลงมา
รักกันรักกัน
เอาน้องน้องเด้อ
เห็นได้ไหมเห็นได้ไหม เหนียว
เออน่าอย่างนอนหลุมบอล
ห่านน้องเว้านำเลย ห่าน เว้าน้องไว้ น้องถามนะห่านะ น้องถามเจ้าแล้วพิง โอ้
ใช้ได้ส่งนะลูก
ถือจ้า อาจือ
โอ้ย
เอออันยิ้มหวานนะลูกยิ้มหวานนะ
ยิ้มหวานนี่ยิ้มหวานนี่ลูก
วาดเอ้ย
ยิ้มหวาน
อะติ้งติ้งติ้งอันยิ้มหวานยิ้มหวาน ยิ้มหวานได้ลูก วาดเอ้ย
วาดยิ้มให้ป้าลุงนี่ลูก เอาละ
คือจ้า ไอ้จื้อ ไอ้จื้อ
เจ้าไปเฮ็ดจั่งใดเนี่ยกินนี่ลูก
ดมฮอดตีนน้องอันนี้
ดมฮอดตีนน้อง โอ้
แพงอะดิอันนี้
แพงคักแพงแน่เด้ออันนี้
ปาด เอ้ย อันยิ้มหวานแน่กว่าเฮ้ย
ยิ้มหวานให้ป้าดูมึงแน่ เฮ้ย
ยิ้มหวานนะ ตึงตึงตึง ผู้ยุง
อ่ะ เต้นดู
ตะตึงตึง ตะตึงตึงตึง ตะตึงตึงเด้อ อ่ะ น้อย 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 น้อยเด้อ บ่ได้น้อย บ่ได้แนวน้ำจักดิ
มาเด้อ
โอ้ หัวนี่ติ
วาด ยิ้มเด้อลูก
อ่ะ ตบมือแล้วลูก ตบมือแปะๆ แล้ว อ่ะ ตบมือแปะๆ แล้ว เฮ็ดได้ตบมือน่ะ ตบมือเฮ็ดได้ วาด ตบมือเฮ็ดได้ลูก โอ้โหย
จูนู นู นู ยังบ่มีหูบ้องจักคนเลยเนาะเฮ้ย สามนี่เนาะ
บ่
สามเล็ก สามมหาเล็กนี่
เขาใหญ่ เขาใส่เองเขา
ไปอันนั้นมาละไป
พิงเจ้าคือใส่คือแท้วะ
พิงดื้อมา
เป็นอะไรจังว่าพิงดื้อนะลูก
ไปเที่ยว
เฮ้ย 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 เฮ้ย
ไปเห็นแบบบ่น้องแล้วบ่น้องบ่น้อง
พิงพิงนั่งอยู่หั่นแล้วลูก นั่งอยู่ นั่ง
อ่ะ ยิ้มป้าลุงหน่อยลูก
ตึง ตะตึงตึง ยิ้มไง อ่ะ เดี๋ยว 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 เอ้ย ไงหลัง ไงหลัง ไงหลัง
ยับไป ยับไป
อ่ะ เดี๋ยว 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 เออ อีหล่าน่ะสิตก อีหล่ายับเข้าไปอีกนะ
ยับไปลูก ยับไป ยับไปลูก ยับไป
อีหล่ายับเข้าไปอีกนะ อ่ะ โน่ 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 เออ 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 เออ
อ่ะ เต้นดู เต้นดู อ่ะ
ช่างเด้ ดีแต่วาสนาบ่ใส่ชุดช่างมาอีกนะ อ่ะ โน่ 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 นั่งลงลูก นั่งลง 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 เออ นั่งลง นั่งลง เจ้าจะโตนชับน้องเด้อ นั่น นั่น ย่านเด้
เอามาทางนี้ก็อย่าอวยมึง อย่าอวยมึงเลยทางนี้ก็
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ผู้เราเอานั่นมาถูให้เด้อเฮ้ย ถูใช่บัดนี้
เดี๋ยวได้นี่
เอ้า เฮียตัวใดวะ
น้ำอันนั้นเด้ เอ้ย นั่งจับดีลูก นั่งดีๆ
เฮ้ย เฮ้ย
อ้าว ไงคุณ บอกให้นั่งจับดีลูกเธอนะ เฮ็ดเอามือ ว้าย
ผิงเอ้ย
อย่าไปดื้อ แม่พาเมื่อไหร่
หัวซักลงนี่ตายโลด พอจะให้บัดนี้ เอ้า โต
ไป
คนไหน คนไหน ชี้มา
ไป ไป
อ้าว จี้แม่ อ้าว เพิ่นให้แม่เพิ่นเอ้ย เพิ่นจี้ ขอโทษเด้ ขอโทษแม่เด้ ขอโทษแม่
ขอโทษ เฮ็ดไง ขอโทษ
เฮ็ดได้ ขอโทษนะ
ขอโทษ
ขอโทษก่อน ขอโทษก่อน ขอโทษไว้ลูก ขอโทษแม่ พิงขอโทษดู ขอโทษก่อน ขอโทษก่อน ขอโทษแม่บุญก่อน ขอโทษก่อน ขอโทษก่อน
ขอโทษนะลูก
โอ้ย โน ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษลูก ขอโทษ
อ่ะ รักกันลูก รักกัน
ขอโทษนะ ขอโทษ อ่ะ
ยอมง่าย
อยากลง เอา มียังเอ่ยกับมียัง
<laughs>
มียัง
ยังนะ เอา
เอา มียังเอ่ยนี่
น้ำไผนี่
น้ำมันมีตู้เฮ้ย
น้ำมีตู้
อ้าย ค่ำเลยได้ วาสนาสิเมือแล้วบัดนี้ เอ้า บอกกับพุ่นละ เคลียร์กับแม่เพิ่นพุ่นละ
บอก
เออ เออ ไป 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 เมือ เมือมันน่ะ
เฮ้ย เฮ้ย ผ่อนหน่อยๆ พาน้องผ่อนนะ พาน้องผ่อนนะ อันนี้ เอาเนี่ยเพิ่นบืนนะ เอาเพิ่นบืนนะ เฮ้ย
เห็นแม่นะ
เห็นแม่เพิ่นบืนนะ เฮ้ย
อยากเมือแล้ว
ตั้นในกัน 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 อ่ะ ดู
อ่ะ ยิ้มก่อน ยิ้ม
อ่ะ ยิ้มก่อน ยิ้มไปลุงมึงก่อน ยิ้มไปลุงมึงก่อน
ยิ้มก่อน ไปลุงไป
หน้าอมยิ้ม
เพิ่นแนม
สารพัดที่หยอกที่ชูเพชรที่ช่วยดิ
ไม่ใช่หยอกเพิ่นสิ
<laughs>
ไม่ใช่หยอกเพิ่นนะ
เออ อ่ะ อันสองโตนั่นก็พอแล้วได้ นั่นก็ได้
แม่ แม่ก็บ่อยู่นะเบิ่งเด้อ โอ้ เด้อ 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 ไปไป ไป เมือไป
เมือเดี๋ยวบอกกัน เดี๋ยวบอก
มาแล้ว ค่ำแล้ว
ไม่เมือเลย
เดี๋ยวมื้ออื่นมาใหม่เด้อ
ไม่
อ๋อ ค่ะ ไปไทย ไม่เมือค่ะ แล้วให้น้องนอนใช้ ให้น้องนอนใช้ ให้น้องนอนใช้
เป็นคนไทยได้เหรอคะเนี่ย
ให้น้องนอนโซฟานี่ โอ้ย ซำนี่ก็กิ้งตกแล้ว
แย่งเหรอ
อ่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว
นี่ นี่ จูแพงสบาย
เอ้ย ฉันฝากประกันภัยไว้นะ
อย่าลืมนะเงิน
สอง
จ้า
เอาสองเฮือน
สองเฮือน ป้าจอยกะ
ของป้าจอย 80 ของฉัน 40
โอเค เงินเพิ่นเนี่ย 5,000
แล้วก็เงินข่อยอันนี้ก็ได้
อ้วนชื่อนะ
โอ้ย ยิ้มก่อน ยิ้มก่อน ถึงเฮือน
อ่ะ ยิ้มก่อน ยิ้มก่อน ยิ้ม ยิ้มไปลุกก่อน
เอาว่าป้าจอยมาสลี โอ้ย ถุงก็น้อยแท้
เอา เจ้าก็ไปเอากว่า เจ้าก็
ในถุงน้ำอ่ะ
พกใส่ถุงเลย
ใส่ถุงส่งหันมา
เอาใส่ถุงส่งกัน
ไปใส่กระตารถนะพุ่น เปลืองถุงอีกไปละ ไป
ไปเด้อเฮ้ย ไปเด้อเฮ้ย เมือเด้อเฮ้ย ไปเด้อเฮ้ย
เฮ้ย ลงรักกัน
โดย บ๊ายบาย ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วพุ่นน่ะ เออ ไปเลยพุ่น ถุงยางก็บ่ใช่พุ่นน่ะ
บายแล้ว บายเลย
บ๊ายบาย มาเด้อ
ว่านี่
ลูกของบุญตาน้อยหยอก
บ้า
ยิ้มในกว่าอยู่เพื่อนหัวแอกได้
ยิ้ม
พิงยิ้มลูก
จังไหนน้องพิงกับเมื่อป้ายได้นี่
มาไปได้พิงนะ
อย่าเลิกลูกอย่าเลิก
กันมาหน้าบูดไม่ได้มันแบบว่ายิ้มมาหยอกยิ้มนะยายเฮ็ดพิง
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
จริง นี่ว่ายังไม่ได้จูเลยที่บอก
อยู่ชื่อในลูกเอ้ย
คนเขาเขาเงา อันหนึ่งได้สิลูกอันตัวหนึ่งได้สิลูก ไปเลยมีผงน้ำผงน้ำถุงประตูเลย
จุดปะนั่นนะ
เอาแม่ชี้ลงดี
อย่าเลย
ถึงแม่มันมีที่มาบอก
มันจะขับไปได้หัวลงบุรุษเนาะ
เอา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 มียังไงกันเอาเอา
หัวงาม
เจ้าไปเห็นผู้บ่าวใช่ลูกมานี่นะ ฮะ ที่เจ้าว่าผู้บ่าวเอามาเกี้ยงให้เลย ผู้บ่าวเอามาเกี้ยงให้เจ้ามาอันว่า
เก่งมากนะ
ไม่อ้วนกินเบิดแล้ว
ไปยืนเยี่ยมหนาตู้เลย
มาเลยนี่คือมาแก้ชง
เขาปวดเฮง
ตลอดเลย
บาย บายบาย
เจ้าว่าอันน้ำอาผู้บ่าวเอามาเกี้ยงให้เอาอยู่ให้อยู่ใช่ลูกละ
ดูกว้าง
อยู่เฮือน บอก
ว้า
แม่นบ่ มาผู้ตู้ถามว่ามาเกี้ยงไม่ใช้ชื่อบ่บ่เพิ่นน่ะเอามาใช้สาผู้บ่าวเอาให้เพิ่นมา ผู้บ่าวเอามาเกี้ยงให้เพิ่น
วัสนีหอมว่ะ
อ้าวเพิ่นงามเด้มื้อนี้เด้เฮ็ดชงผู้สาวเด้ผมก็ซื้อเด้มื้อนี้ บ่
จริง ใช่ไหม
ให้สบายเลยให้สบายเลย ให้สบายนะ
ที่รังจู
คือว่าได้นี่ คือว่าได้
เอาไว้งั้นนะ
มาหลามามา
ไม่สบายลูกอ่ะไม่สบายเลย
หนึ่ง สอง
เอาน้ำพุเอาน้ำพ่อ
เอาน้ำมาน้ำตัวนั้นมาน้ำผูก ทิ้งขยะไปหน่อย ทิ้งขยะมือจ้ะนะพูดขยะนี่เลย เงินมาหน่อยสิเงินในว้าวนะลูกว้าว
พี่เงินพี่ลูกเอาเงินพี่เอาพี่ เอาเงินใบกล้วยให้แม่ใบนะลูก
ต้องพิงมาจัก เบิ้งชีเฮ็ดให้นี่มาลูกเอาแม่มา
เอาใบนั้นพ่อมาม่าเบิดนะลูกโอเค
เนี่ย
ให้กินได้ลูกกิน
เห็นเห็นเห็น
เรื่องของน้องวัฒนากินเนี่ย
เออ
อยาก
เห็นแต่กระยะแล้ว
ไม่ตู้เงินกลัวเลย
ว่าเพื่อบ้านเลย
เอาซ้ำไม่ใช่แล้ว
ทิมลูกทิมทิมทิม
มันจะแบบ
โอเค
มึงเอาโทรศัพท์ช่วยมาให้แพ้ไปนะ
ป้าเบิ่งเอาลูกไผ่เด้อนี่ ลูกไผ่ลานไผ่เด้อนี่เด้อมึงแน่เที่ยวขึ้นเที่ยวลงอยู่นี่เด้อ อันผู้อันใส่เสื้อเขียวๆอันมัดผมจอกขึ้นหน่อยหนึงชื่อมักชะดีนั่นเด้อ ชื่อยายแต้นน่ะ
นะว่าเป็นที่แต่ง กั
ดนำกัน กัดนำกัน
เอาแบ่งอันกัน เอาลูกแพงกันลูกอ่ะ
อันน้องกัดบาดนึง
เอาเหี่ย
โอเค
โอเค
อันนี้
กินนำกันเลยจ้ะ
เออ มีหยังคบกิน
ได้เจ็บแข้วเลย ได้เจ็บแข้วเลย
โอ้ย พิงเอ้ย อันยิ้มป้าลุงดู ยิ้มหวาน เอ๊ะ ตู้ เอ้ย บิวเทียมมายิงป้าลุงดู ยิ้มมายิงใส่กัน ยิงใส่กัน หนึ่ง สอง สาม พร้อมกัน พร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม ยิง
อุ๊ย
โอ้ย พิงเอ้ย
เอาลูกหล่ะ
เปิดไฟเริ่มมืดเลย
อันแม่ประมาณแบบนี้
รวมศีลเป็นยังพ่อยังแม่
เออ
เป็นยังแม่
มานำกันเลยค่ะ นำกันนะลูก
ไป โอเค พ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ลาไปเด้อ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย
สบายดี สบายดี สาวเงิน
สบายดีก่อน มาเบิ่ง มาหาเล็กหยอกกันดิ้นกัน มื้อนี้ก็ได้มาดิ้นนำกัน น้องพิงมาดิ้นนำ วัฒนาก็มาดิ้นนำ
ปาพิงเอาเมือปา
สบายดีป้าลุง ไปแล้ว บ๊ายบาย สบายดีป้าลุงก่อนลูก สบายดีป้าลุงก่อน บ๊ายบาย สบายดีป้าลุง พ้อกันในคลิปหน้าเด้อ บิวตี้ขอตัวไปแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เอา
บ๊ายบายก่อนลูก แล้ว
แล้ว หายจ้อย ลูกแต่ละคน